เอาคุณผู้ชมฮะแสดงความคิดเห็นกับข่าวนี้กันหน่อย กระทรวงแรงงานเขาขานรับข้อเสนอของเครือข่ายภาคเหนือ ออกเป็นหนังสือเลยนะฮะให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานผลักดันให้นายจ้าง จัดผ้าอนามัยฟรีให้กับแรงงานหญิง และให้วันที่เป็นประจำเดือน
ค่ะ
เป็นวันลาได้ ออกเป็นหนังสือเลยเอาทีมงานเอาหนังสือขึ้นมา เป็นหนังสือจากทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานส่งถึงจังหวัดทุกจังหวัด ในพารากราฟแรกเนี่ยก็อ้างถึงที่มาและเหตุผลนะครับว่ามีเครือข่ายทางภาคเหนือเนี่ยเขามาเสนอเนื่องในวันผู้อพยพย้ายถิ่นสากล เสนอมาทั้งหมดเนี่ย9ข้อให้รัฐบาลและก็หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง แก้ปัญหาแรงงานข้ามชาติที่เผชิญอยู่ในปัจจุบันให้เป็นรูปธรรม แล้วในหนังสือบอกว่าข้อเสนอข้อ 8 เสนอให้มีการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานหญิง โดยกำหนดให้การลาหยุดเนื่องในวันที่มีประจำเดือนเป็นวันลาที่ได้รับค่าจ้าง และกำหนดให้นายจ้างจัดให้มีผ้าอนามัยเป็นสวัสดิการให้กับลูกจ้างหญิงทุกคนเข้าถึงได้ฟรี คืออ่านตอนแรกในพารากราฟแรกเนี่ย มันให้ความรู้สึกว่ามันเป็นข้อกำหนดเหมือนกำหนดสั่งการ
ค่ะ อืม
ให้นายจ้างทำแต่จริงๆถ้าอ่านดีๆมันคือข้อเสนอของเครือข่ายภาคเหนือที่ให้มีการนายจ้างกำหนดแบบนี้
ค่ะ
ทีนี้ในพารากราฟที่2ก็จะชัดเจนขึ้น กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อเป็นการสร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงผ้าอนามัยของลูกจ้างหญิงและส่งเสริมสุขภาพอนามัยเจริญพันธุ์ในเพศหญิง เห็นควรมอบหมายให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ประชาสัมพันธ์
อืม
เชิญชวน มันกลายเป็นคำว่าเชิญชวนพี่หมวย
ค่ะ
ตอนแรกจากการที่ใช้คำว่ากำหนด เปลี่ยนมาเป็นคำว่าเชิญชวนให้นายจ้างสามารถกำหนดให้การลาหยุดเนื่องในวันมีประจำเดือนเป็นวันลาและได้รับค่าจ้าง และกำหนดให้นายจ้างจัดให้มีผ้าอนามัยเป็นสวัสดิการที่ลูกจ้างหญิงทุกคนเข้าถึงได้ฟรี และขอให้รายงานผลการดำเนินงานส่งเสริมดังกล่าวตาม QR Code ท้ายหนังสือด้วย กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พูดง่ายๆก็คือเชิญชวน
เชิญชวนและล่าสุดรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้มีการพูดถึงหนังสือฉบับนี้นะคะท่านรองพงเทพเพชรโสมบอกว่าหนังสือฉบับนี้เป็นการขอความร่วมมือและประชาสัมพันธ์เชิญชวนไม่ได้เป็นภาคบังคับซึ่งตามหลักปกติทั่วไปแล้วกรณีการปวดประจำเดือนจนไม่สามารถทำงานได้ก็สามารถใช้สิทธิ์ลาป่วยได้อยู่แล้วแต่ว่าตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะที่นอกเหนือจากกฎหมายว่านอกจากวันลาป่วยแล้วถ้านายจ้างมีการจัดสวัสดิการก็คือให้มีผ้าอนามัยฟรีแล้วก็ให้ผู้หญิงที่มีประจำเดือนแล้วปวดจนไม่สามารถที่จะทำงานได้ก็ลาแบบมีค่าจ้างซึ่งปกติก็ลาป่วยได้อยู่แล้ว
ครับ
ของการส่งเสริมสวัสดิการที่นอกเหนือจากกฎหมายนะครับ เพราะงั้นหนังสือที่ออกไปเนี่ยให้กับหน่วยปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นจังหวัดหรือสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานพื้นที่กรุงเทพมหานครทั้ง 10 พื้นที่นะครับ เราเป็นลักษณะของให้ทางเจ้าที่เราเนี่ยเข้าไปประชาสัมพันธ์เชิงส่งเสริมว่า ในกรณีนี้นะครับ ในลักษณะนี้เนี่ยอยากให้นายจ้างเองนะครับตระหนักถึงความเป็นเพศแม่ว่าวันที่เขามีประจำเดือนเนี่ย ถ้าจัดเป็นสวัสดิการที่นอกเหนือกฎหมาย โดยที่อาจจะให้เขาลาโดยได้รับค่าจ้าง แล้วก็มีผ้าอนามัยให้ฟรีเนี่ย เป็นเรื่องที่สามารถที่จะดำเนินการได้ไหมไม่ได้เป็นภาคบังคับนะครับ เป็นเรื่องของการขอความร่วมมือ
ไม่ได้เป็นภาคบังคับค่ะ เป็นการขอความร่วมมือ
ความเห็นหลากหลายนะพี่หมวย
เห็นด้วยไหมคะ
ผม
ส่วนใหญ่
มีทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมีบางคนบอกอ้าวแล้วผมเป็นผู้ชายจะหาข้ออ้างอะไรมาลา <laughs> ความเท่าเทียมอยู่ตรงไหน บางคนก็จะบอกว่าอู้ขอบคุณนะคะที่ออกนโยบายแบบนี้เข้าใจผู้หญิงอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
บางคนบอกว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นโรงงานผมประกาศวันนี้เลยไม่รับผู้หญิง
ว้าย
ย้ำอีกที
ขอความร่วมมือ
ยังไม่ได้เป็นข้อกำหนด ขอความร่วมมือ
ค่ะ
เชิญชวน
เชิญชวน
บางคนบอกทรุยเชิญชวนมันก็เหมือนเดิม
เออ
ก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ